เพื่อนๆคะทิวลิปไปเจอคลิปนี้มาค่ะ เป็นแว่นตาที่เท่มากๆเลยนะคะ และความสามารถพิเศษของเขาก็คือไม่ต้องก้มหน้าขนาดเล่นโทรศัพท์ค่ะ นี่นี่นี่แหงนหน้าแบบนี้ก็สามารถมองเห็นจอโทรศัพท์ได้ค่ะ ดูจากคลิปเนี่ยมันจะจึ้งสระอึ้งมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าของจริงจะดีหรือจะแย่ เดี๋ยวทิวลิปและน้องหิมะจะมารีวิวสินค้าให้เพื่อนๆดูตามความเข้าใจของเราสองคนเอ้ยหนึ่งคนหนึ่งตัว กล่องบูบี้บรูบูบี้อีกแล้วนะคะ ทุกคนไม่เคยคิดที่จะปรับปรุงหรือว่ายังปรับปรุงไม่ได้ทันทีทันใดนี่แต่ทางร้านเขาก็ป้องกันความปลอดภัยนะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรฉีกขาดเนี่ยห้ามแกะกล่องทันที แถมสินค้าเขาเนี่ยยังห่อ bubble ให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แต่แกะกล่องออกมาก็คือกล่องบูบี้เหมือนเดิม <laughs> พยายาม save แล้วค่ะ แต่ก็มีได้นำพาและยิ่งหนักหน้าไปกว่านั้นก็คือไอ้ตัวแว่นตาทุกคนมันเป็นจุดๆด่างๆดำๆแล้วก็คือเหนียวมากเลยค่ะ จนแบบเป็นคราบดำติดมือทิวลิปเลยอะแกคือสกปรกมากทิวลิปเพิ่งสอยมาเองนะคะ แล้วก็เพิ่งแกะนี่ก็เอากระดาษทิชชู่เปียกมาเช็ดๆออกนะคะ ก็ยังไม่สะอาดอยู่ดีค่ะ ว่าเดี๋ยวเรื่องของวัสดุเนี่ยแย่มากค่ะ ไม่ได้เรื่องทิชชู่เปียกนี่ดำหมดแล้วเบ้าตาทิวลิปนี่จะดำไหมอ่ะเดี๋ยวลองใส่ดูอู้ใส่ออกมาก็เท่อยู่นะ นี่ทิวลิปก็ลองทำตามต้นคลิปเลยค่ะ ปรากฏว่าเห็นหน้าจอโทรศัพท์จริง ๆ คือเหมาะกับคนที่ขี้เกียจก้มมาค่ะ นี่ค่ะ สามารถพิมพ์ได้คอมเมนต์ได้อะไรใด ๆ ได้หมดเลย แต่ถ้าหากยกมือถือขึ้นมาแบบนี้เราจะไม่เห็นค่ะ ต้องเอาวางข้างล่างแบบนี้ถึงจะเห็น ปรากฏว่าใส่ไปสักพักประมาณ 20 นาทีรู้สึกปวดหัวค่ะทิวลิปอาจจะยังไม่ค่อยชินนะเนาะ